นี่คือเคล็ดลับครับอายุยืนหมื่นปีแบบคุณแม่ส้มลิ้มครับทานง่ายๆนะครับ ตบด้วยผลไม้ครับเมื่อกี้ส้มไปแล้ว2ใบและนี่ครับน้อยนาจากปากช่องครับน้อยนาลูกใหญ่ อร่อยไหมครับคุณแม่ส้มลิ้ม
อร่อย
แม่บอกอร่อยมาก
อร่อยมาก
<laughs> confirm แล้วนะครับ โอเคครับ อร่อยไหมแม่อันนี้ แม่ มื้อเช้าครับง่ายๆแบบแม่ส้มลิ้มครับ แค่มีปลากรอบๆข้าวต้ม น้ำร้อน ชื่นใจฮะ